สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่เพื่อนๆชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ หลังสงกรานต์นะคะ หลังปีใหม่ไทยค่ะ 2564 นะคะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ มาวางแผนชีวิตร่วมกันกับเพื่อนๆชาวราศีเมษค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันมากมายนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มีกำลังใจและลงมือทำนะคะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวให้เข้าใกล้เป้าหมายนะคะ ยิ่งขยับเขยื้อนเข้าไปใกล้นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดเจนค่ะ มีความสุขมีความหวังค่ะ เราจะวางไพ่ทีเดียวแล้วมาอ่านกันเลยนะคะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ หลังปีใหม่ไทย 2564 แฮงแมน เจ็ดไม้ The Lover เจ็ดดาบ 10 เหรียญ ราชินีถือไม้ 6 ไม้ 10 10ถ้วย ราชาถือเหรียญ Wheel of Fortune อีก7ใบนี้ก็เรามาแปลความหมายของ ราชินีถือไม้นะคะ Judgment สี่ดาบ ราชาถือไม้ The Star 8ไม้ อัศวินถือไม้ The Tower หลังปีใหม่ไทยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษธาตุไฟก็ไปเกี่ยวข้องกับแฮงแมน ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล นะที่ ไปเกี่ยวข้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก็อกหักรักคุดนะ อกหักผิดหวังสูญเสีย ได้อย่างเสียอย่าง นะ แฮงแมน อดทน ข่มกลั้น เนาะ ทุกทรมานกับความเจ็บปวดเราก็อ่านตามไพ่นะ ความรักที่ไม่สมหวัง ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิต กับคนที่ตนเองรัก มีความรักเข้ามาให้เลือก มีได้ก็มีเสีย ก็ต้องเลือกในสิ่งที่ได้ เมื่อชีวิตรักความสุขสะดวกสบายนะ ก็เลือกแล้วนะ พยายามไปมันก็เหน็ดเหนื่อยนะ ไม่สมหวัง ผิดหวังก็มีสมหวัง สมหวังในเรื่อง การงาน การเงิน และความรักที่เลือกแล้ว ชีวิตเลือกได้ไม่ได้ปล่อยให้อยู่ในกำมือของโชคชะตา พรหมลิขิต เลือก ในการ ที่จะ เสียสละ หลงเหลือไว้แต่ ความรัก ที่ซ่อนเร้นเอาไว้ ไม่สามารถเปิดเผยได้ เลือกชีวิต ที่สมหวังกับการเงิน ไปพบกับ คนรักที่ ให้ความมั่นคงกับฐานะ ความคิดภายในใจเลือกแล้ว ได้พบรัก กับคนที่มีฐานะการเงินมั่นคง พบแล้วคนรัก ที่จะมาให้ชีวิตมีความสุขสะดวกสบาย รักสบาย การเงินของบริวารนั้น ให้ความมั่นคงกับชีวิต นะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ก็สมหวัง นะชีวิตสะดวกสบาย เป็นพ่องานแม่งานประสบความสำเร็จกับการงานได้รับ ชัยชนะ จากงานนะปัญหาไม่มีเลยเรื่องงานและเรื่องเงิน มีความสุขกับชีวิต ความรัก ที่สุด นะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายาม ในเรื่องของการเงินรายได้ ความรักชีวิตที่สะดวกสบาย พรหมลิขิต จัดสรรให้ได้มาพบกับ ความ มั่งมีร่ำรวย ตนเองนั้น คือดาวอังคาร มรณะได้ของเก่าแก่มรดกตกทอดมาขยันทำมาหากินก็เกิดรายได้ ได้รับประสบความสำเร็จมีความสุข ตนเองนั้นคือดาวอังคารและเป็นดาวอังคารมรณะได้ของเก่าแก่มรดกตกทอด ดาวอังคารไปอยู่กระดุมพระ สิ่งที่ม้าอยากจะได้ก็สำเร็จแล้วกระดุมพระได้พบกับเศรษฐี การเงินรายได้ดีบริวารเกื้อกูล ดาวอังคารตนเองขยันขันแข็งนะดาวอังคารมรณะได้มรดกตกทอดการเงิน ได้รับ ความรักจากผู้มีการงานการเงินมั่นคง อังคารราหู ราหูก็มาจากลาภะได้ลาภจากคนทางไกลนะ พรหมลิขิตจัดให้ ดาวพฤหัสวินาศคนทางไกลผู้ใหญ่มีอายุมากกว่า ดาวพฤหัสสุภะสุภะก็คือคนไกลคือแต่งงานสมรส มีความสุข ไม่มีปัญหาใดๆเลย สุภะความรุ่งเรือง วินาศก็คือคนจากอีกถิ่นที่หนึ่งมาให้ลาภใหญ่ บ้านเรือน ใหญ่โตสวยหรูสง่างาม ได้ลาภจากคนรักคู่ครองสร้างสรรค์จัดสรรให้ ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนราหูได้ลาภใหญ่จากคนทางไกล ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ดาวราหูลาภะลาภนั้นก็ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ ก็เกิดความมั่นคงได้ลาภใหญ่ Judgment ก็คือ มรณะมรดกดองได้ของเก่าแก่มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษนะดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันก็ได้มรดก มาทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็งก่อเกิดรายได้ ร่วมกันกับบริวาร ในเรื่องของความรักอกหักผิดหวังสูญเสีย ก็ระวังโรคซึมเศร้าเนาะ ไม่ควรอยู่เงียบๆวังเวงคนเดียวควรเข้ามาร่วมกิจกรรมกับญาติมิตร นะ สิ่งที่แล้วก็แล้วไปแล้วสิ่งเก่าจบสิ้นไป judgment สิ้นสุดการรอคอยคำพิพากษา สิ่งเก่าๆก็จบสิ้นไป ก็วางเฉยกับสถานการณ์นะให้แก้ไขไปตามวันเวลานะไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว judgment ก็คือสิ่งที่ได้ก็ ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็ไม่ได้เพราะเป็นผลบุญกรรมแต่ชาติปางก่อนจบสิ้นกันไป ก็ได้ พบกับผู้ใหญ่ มาสนับสนุนการงานได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ฟ้าเปิด The Star ก็ได้พบกับ ผู้ใหญ่คนรักที่มาคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือลาภะนะรหัสวินาศคนทางไกล รหัสสุภะ ผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มาให้ลาภผลใหญ่มาให้การเงิน มากมาย อุดมสมบูรณ์นะข้าวปลาอาหารพร้อมเลยขยายความสัมพันธ์ขยายการงานออกไป สิ่งเก่าๆที่ห่างไกลออกไปก็ จบสิ้นไป The Tower ตนเองนั้นมีดาว จันทร์ทับลัคนาก็พันธุหลักแหล่งที่ทำกินสวยงาม โดดเด่น นะสวยสง่า มีดาวจันทร์มีดาวพุธสัจชะก็คือเพื่อนมาร่วมติดต่อค้าขายนะบริวารมา การเงิน มาสนับสนุนมีรายได้มากมาย ดาวพุธสัจชะการค้าขายดาวพุธอริ ก็ตนเองก็มีคนรักมีเจ้าของ ให้ความสนับสนุนหลักแหล่งที่ทำมาหากินจัดสรรให้ทั้งหมดเลย ตนเองนั้นก็ไปพบคนรักที่ เป็นคนที่มา ให้ความอุปถัมภ์จัดสรร แต่งต่อเติมบ้านเรือนให้ โดดเด่นสวยหรูสง่างาม เกิดการขยายผลงานออกไปคนใกล้ไกลมาสนับสนุน ดาวมฤตยูทับลักษณ์ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะก็ ทุกสิ่งก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เฉยกับสถานการณ์นะจบสิ้นไป มี ได้ก็ต้องมีเสีย ทำงานเกี่ยวข้องกับ การสังคมสงเคราะห์นะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ก็ทับลัคนานะปุตตะ ปุตตะก็ เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโดดเด่นเป็นดาวเลยนะ ปุตตะไปทับลัค ก็ จะมี ความสุขนะอันนี้กำลัง มีบุตรนั้นเนี่ยให้ดูแลอวัยวะช่องท้องอวัยวะภายในด้วยนะ มามีบุตรเอาอีตอนอายุมาก นะ ให้ดูแลสุขภาพ ภายในช่องท้อง สำหรับคนโสดสันโดษมายาวนานก็จะได้พบคู่รักนะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลที่รอมายาวนานเสาในเรือนกัมมะ เสาในเรือนมังกรในรอบ30ปีต่อมาก็จะได้พบการเปลี่ยนแปลงของชีวิต แต่พบกับคนรักชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ คนเก่าที่มีบุญบารมี พบกันมาก่อนก็หมุนเวียนกลับมาพบกันใหม่นะสำหรับคน โสดสันโดษมายาวนาน เสาในเรือนมังกรกัมมะอาชีพ คนที่ ลงทุนกิจการงานแล้ว2ปีนะ30ปีต่อจากนี้ไปนะ2ปีนี้จะมั่นคงกับกรรมการงานอาชีพมากมายใหญ่โตค่ะมั่นคงยาวนาน ตั้งแต่วันที่5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 นะคะจะมั่นคงได้ลาภใหญ่จาก บุญเก่านะคะที่ทำไว้ก็ต่อยอดต่อไปนะคะ ทำงานบุญงานกุศล ยิ่งทำความดีแล้ว ต่อยอดต่อไป ทำความดีได้นะคะ สิ่งเก่าๆก็จบ สิ้นไปข้าวของพังเสียหายก็ ห่างไกลจาก คนที่ นะ คนเก่าคนในอดีต มีดาวศุกร์ทับลัคนาดาวศุกร์ก็คือกระดุมพระสิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้การเงินเศรษฐีน่ะก็ได้แล้วมาเป็นคนรักคู่ครอง ดูแลให้ชีวิตสะดวกสบายนะ ดาวศุกร์กระดุมพระ ความรักดาวศุกร์ปัตตนิคนรักเพศตรงข้ามคู่ครองนะเป็นคนรูปหล่อรูปสวย คนที่มีฐานะมั่นคง พรหมลิขิตจัดสรรให้โชคชะตาฟ้าลิขิตที่เหลือ เราก็จัดสรรชีวิตของเราได้นะ สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้นั้น เป็นเพราะพ้นบุญกรรมเก่านะคนที่หมายปองนะอดทน ไม่ได้นะไม่ต้องทนก็ไปมุ่งไปที่การงานนะ คนเก่าก็จบสิ้นไปค่ะไปเริ่มต้น กับความสดใสสว่างรุ่งเรืองวันรุ่งพรุ่งนี้นะคะมีความสุขกับ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามาสนับสนุน แสดงความยินดีด้วยนะคะคนโสดก็จะมีคู่ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมสงเคราะห์นะคะ ได้พบกับความรัก ได้พบรักใหม่ที่ถูกใจนะคะคนโสดมายาวนานก็จะได้พบคู่ค่ะมีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมาอุปถัมภ์ชีวิต ให้มีความสุขสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะทำการงานเกี่ยวข้องงานศิลปะเป็นศิลปินประสบความสำเร็จการเงินดีหลังปีใหม่ไทยการงาน ประสบความสำเร็จมีความสุขกับครอบครัวค่ะ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปนะคะดาวอังคารคือตนเองนี่นะคะ The Tower และเป็นดาวอังคารมรณะ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปก็ไปพบสิ่งใหม่คือ นะดาวอังคารไปอยู่ในเรือนกระดุมพระก็ไปพบสิ่งใหม่ๆได้ ความรักลาภใหญ่จากคนรักที่เป็นบุคคลที่ ร่ำรวยนะให้ชีวิตที่ มีความสุขรุ่งเรือง คำแนะนำค่ะ protection ค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่ผู้น้อยอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ หมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์นะคะ ก็ได้เพิ่ม ความสุข และ ปลอดภัยจากสิ่งแปลกหน้าและแปลกปลอมนะคะ present เปิดเผยตัวตนและตนเองนะคะ รู้จักตนเองยิ่งขึ้นแล้วค่ะ motivation มุ่งไปสู่เป้าหมายค่ะ แม้ไม่ถึงดวงจันทร์ก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ มีเป้าหมายแล้วค่ะ พบเป้าหมายแล้วนะคะ อกหักผิดหวังสูญเสียมีได้มีเสีย ในที่สุดและแล้วก็มีแต่ได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ หลังปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆชาวราศีเมษค่ะ มุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ ไปสู่ ความ